สวัสดีครับ อยู่กับ kevinza gamer ครับ นี่ครับ ผลจากการไปเตะบอล ที่ผมเกิดอุบัติเหตุคือผมไปเตะบอลมานะ ดู อาทิตย์กว่าๆที่ผมไม่ได้ไม่ได้เข้าเฝือกอะ คือไม่ได้ไปหาหมอนะ ผมไม่ได้บอกกับใครด้วยว่าผมเกิดอุบัติเหตุ แล้วจนมีวันหนึ่งมันปูดไม่ไหวแล้วครับ แล้วผมก็ไปหาหมอ เดี๋ยวให้ดูดูยาว่าเขา เขาให้ยาอะไรมาบ้าง นี่ใบรับรองแพทย์ ผ้าพันแผล ยา ยาสามตัว สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่มาบอกว่าอาจจะไม่ได้ทำคลิปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ครับ ไปแล้วครับ